สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นวิธีการจัดการนะคะเบื้องต้นนะคะสำหรับ Line OA ที่ครูมิ้มไมล์นะคะทำให้ทุกคนแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการใช้งานนะคะ แบบเขาเรียกว่าเวอร์ชันนะคะคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับที่ใครที่สะดวกจะใช้ในคอมพิวเตอร์เนาะทีนี้นะคะเดี๋ยวครูมิ้มไมล์บอกแบบนี้ก่อนนะคะ เวลาที่เราใช้งาน Line OA นะคะบนคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะสังเกตนะเมนูตรงนี้นะคะก็คือจะสามารถที่จะมี My Shop นะคะอยู่ในนี้ได้เลยเนาะแต่ถ้าเราเป็นการใช้บนเวอร์ชันโทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็ต้องไปโหลดแอปนะคะ My Shop เพิ่มเติม หรือในกรณีที่เราไม่ได้โหลดแอป My Shop นะคะเขาก็จะเด้งนะคะ เหมือนเด้งเด้งไลน์ปกติอะค่ะ จะเด้งไปหาเราในกรณีที่มีออเดอร์ เราสามารถที่จะกดจัดการออเดอร์ณตรงนั้นได้เลยนะคะ ก็คือสามารถทำได้ 3 ช่องทางนะ 1 บน เว็บไซต์ที่เป็นคอมพิวเตอร์แบบนี้ 2 นะคะ กดจัดการออเดอร์จาก Line My Shop ที่มันเด้งมาหาเราว่าลูกค้าสั่งซื้อแล้ว อันที่ 3 ก็คือโหลดแอป My Shop นะคะ แล้วก็เข้าไปจัดการออเดอร์ในนั้นได้เนาะ อันนี้อธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ โอเค ตัวลิงก์นะคะที่จะเข้ามาสู่ Line OA นะคะครูมิ้มไมล์ก็ส่งให้ทุกคนแล้วเรียบร้อยนะคะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยจะเจอหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะตรงเมนูนะคะ ให้เราดูข้างบนนะ หน้าหลักการแจ้งเตือนข้อมูลเชิงลึกเนี่ยค่ะพวกนี้นะคะ อันนี้คือส่วนเมนูหลักนะคะ แล้วก็เมนูย่อยนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านซ้าย Broadcast รายชื่อ Broadcast นะคะ ตรงนี้นะคะที่เรียงกันมา ทีนี้เดี๋ยวจะบอกวิธีใช้งานในส่วนที่เราต้องใช้จำเป็นต้องใช้นะคะ เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะคะ มาดูเมนูแรกก่อนนะคะ หน้าหลักค่ะ สิ่งที่เราอาจจะใช้บ่อยๆนะก็คือ broadcast ค่ะ เราคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราคลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เรากดไปที่เมนูสร้าง broadcast ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีประโยชน์มากๆเลยนะ ในกรณีที่ยกตัวอย่างนะคะ เรามีโปรโมชั่นใหม่ๆ หรือต้องการให้ลูกค้าทราบอะไรก็ตาม หรือวันเทศกาลอยากจะอวยพรลูกค้าก็มาสร้างได้ตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นเพื่อนทั้งหมดหรือจะระบุก็ได้นะคะ เราก็ไปเลือกได้เลยเนาะเมนูทุกอย่างนะคะ เขาจะเป็นภาษาไทยก็คือเขาจะใช้งานไม่ยากนะ เราสามารถที่จะอ่านแล้วก็ เขาเรียกว่าทำตามที่เขาบอกได้เลยนะคะ เพื่อนทั้งหมดนะคะ วันที่ broadcast นะคะ อันนี้สามารถกำหนดเวลาได้นะ ถ้าเราแบบจะตั้งเวลาล่วงหน้าสมมตินะคะพรุ่งนี้วันที่เราจะจัดโปรโมชั่นประมาณสักแบบ9โมงอย่างเงี้ยอยากจะให้ broadcast ไปหาลูกค้าก็มาตั้งเวลานะคะ ตรงนี้ได้เลย หรือจะ broadcast ตอนนี้เลยก็ทำได้ก็เป็น broadcast ตอนนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูนะคะ ดูตรงข้อความนะคะ ตรงข้อความตรงนี้เราสามารถที่จะพิมพ์สมมุติว่าโปรโมชั่น เราพิมพ์แบบนี้ได้เลยทางด้านขวามือนะคะ จะมีคำว่าตัวอย่างนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นตัวอย่างให้เราดูว่าโอเค ข้อความประมาณนี้ใช่ไหม อย่างนี้ก็ลองเช็คแล้วก็ตรวจสอบได้เนาะทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะแนบรูปไปด้วย สมมุติว่าเรามีโปรโมชั่นนะคะ ก็เพิ่มตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่รูปได้เลยค่ะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มรูปเข้าไปนะคะได้นะ ไม่ว่าจะเพิ่มกี่รูปก็ได้ เห็นไหมคะว่าตรงนี้เขาเพิ่มได้นะคะ ตัวอักษรเนี่ยเขาก็จะกำหนดไว้ประมาณแค่ 500 ถ้าเราอยากจะย่อนะคะ ไม่ให้โชว์ด้านตัวอย่างก็ไปกดตรงนี้นะ สามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ เขาก็จะย่อนะคะ แบบนี้เลยนะ ก็ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ตรงนี้จะไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะ จุดที่2นะคะ จุดที่2นะคะที่จะบอกเรื่องการใช้งานเบื้องต้นนะคะ นั่นก็คือตัว ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ค่ะ หน้าจอแชทตรงนี้นะคะ ที่เป็นข้อความทักทายเพื่อนใหม่ ตรงพวกเดี๋ยวอธิบายให้ตรงนี้นะคะ พวกข้อความอัตโนมัติตรงนี้ค่ะ ก็ไม่ได้เซตให้นะคะ เพราะว่า ตัวนี้เราจะเปิดเป็นแชทค่ะถ้าเราเปิดเป็นข้อความอัตโนมัติ มันก็จะเป็นระบบเหมือน robot นะคะว่าพิมพ์มาแบบนี้แล้วให้ตอบแบบนี้ แต่เวลาการตอบลูกค้าจริงๆอ่ะลูกค้าต้องการให้เราแบบได้ใกล้ชิดมากกว่า ส่วนใหญ่ถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะคะ เขาถึงจะใช้เพราะว่าเขาอาจจะมีคนเข้ามาแบบเยอะแยะมากมาย เขาก็จะแบบจัดการไม่ทันนะคะ แต่ถ้าเราเป็นร้านปกติเราได้คุยกับลูกค้า ลูกค้าก็จะรู้สึก โอเคในความรู้สึกของลูกค้ามากกว่านะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแชทนะคะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ พวก list message ต่างๆ หรืออะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราต้องไปสร้างเพิ่มเพื่อที่จะฝังลิงก์นะคะ แต่บางคนนะคะ ลูกค้าบางคนก็ที่คุณมิมไมนะคะ สร้างการ์ด message ให้แล้วเนาะ ที่มันจะโชว์ค่ะ ตรงนั้นก็คือจะเรียกการ์ด message นะคะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติม เวลาที่เราคลิกไปเนี่ย เราจะเห็นสิ่งที่คุณมิมไมสร้างไว้ให้นะคะ โอเคนะคะ ไปที่หน้าจอแชทนะคะเป็นเมนูที่เราจะใช้บ่อยนะคะ หน้าจอแชทตรงข้อความทักทายเพื่อนใหม่ อันนี้เดี๋ยวเราจะออกนะ ตรงข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะคะ ทีนี้ ตรงข้อความทักทายเพื่อนใหม่ เบื้องต้นครูมิมายเนี่ยเซตไว้ให้ทุกคนแล้วนะคะ แต่ในกรณีที่เราเป็นโปรโมชั่นอะไรต่างๆ แบบฮอตนะตอนนี้อะค่ะ เราอยากให้กลุ่มคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่เราอ่ะ เขาได้เห็นว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอันนี้อันนี้นะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเพิ่มได้ ก็คือเราไปพิมพ์เพิ่มได้นะ ตรงนี้เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ตลอดเลยค่ะ หลังจากที่เราไปแก้ไขเสร็จ เราก็แค่กดบันทึกการแก้ไขเท่านั้นเอง คนที่เข้ามาเป็นเพื่อนเรา ใหม่ๆ เขาก็จะเห็นนะคะ เหมือนตอนที่เราแอด คุณมิมายเป็นเพื่อนเนาะ เหมือนตอนที่เราแอดตัวไลน์ของเราตอนแรกอะค่ะ นั่นแหละค่ะ มันก็จะเด้งแบบนั้น ตรงนี้สามารถที่จะเข้ามาแก้ไขได้นะคะ เราอยากจะเปลี่ยนรูปก็เข้ามาเพิ่มรูปตรงนี้ได้เลยนะ มันจะคล้ายๆตัวบอดแคสต์เลยนะคะ ทีนี้นะคะ ตรงปุ่มนี้นะคะ การ์ด message อย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะ เพราะว่าบางแพ็กเกจที่ลูกค้าเลือกบางท่านนะคะ ก็มีการ์ด message นะคะ พอเลือกเป็นการ์ด message ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการฝังลิงก์เนาะตรงนี้เขาก็จะขึ้นว่าแค่โปรโมชั่น แต่ถ้า ลูกค้าที่เลือกเป็นปกตินะคะ เราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนแปลงแล้วก็มาเพิ่มรูปของเราได้นะ ตรงนี้นะคะ ยกตัวอย่างอ่ะเป็นรูปนะคะ ตรงนี้เนาะโอเค อ่ะไปต่อค่ะ ในส่วนของ rich menu นะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญ สำคัญนะคะที่อยากให้ทุกคนนะคะได้ดูนะคะ คือโดยปกติการสร้าง rich menu หรือว่าเมนูบาร์แท็บเมนูบาร์แบบนี้นะคะ เราจะจำเป็นจะต้องกำหนดวันที่คือเขาให้กำหนดนะคะครูมิ้มเนี่ยครูมิ้มไมเนี่ยจะกำหนดไว้ให้ ทุกคนนะคะ ประมาณ ไม่ทุกคนเพราะว่าคลิปนี้มันอาจจะ run เนาะก็คือประมาณ 4 ปีอะค่ะ ถ้าคนที่แบบปีนี้นะคะ เป็นปี 22 เนาะสำหรับลูกค้าที่ทำปีนี้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณปี 26 นะคะ ตรงนี้เราจะเห็นนะคะว่าเป็นปี 26 ทีนี้ถ้าในกรณีเอาเป็นโดยปกติก่อนค่ะ ไอ้ตัว rich menu อันนี้บางครั้งนะคะ บางองค์กรหรือบางคนเนี่ยเขาก็จะแบบ 2 ปีเปลี่ยนทีหรืออะไรแบบนี้เพื่อที่จะสร้างความแปลกใหม่ให้กับลูกค้า แล้วบางทีเขาก็มีการอัปเดตข้อมูล อยากจะเปลี่ยนแปลงตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ก็คือมีการอัปเดต rich menu นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการกำหนดระยะเวลา แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะใช้ 4 ปีผ่านไป เราอยากจะใช้อันเดิมนะคะ ก็ทำได้ค่ะ เราเข้ามาตรงนี้เลยนะ ด้านล่างค่ะ เข้าไปตรง list 2 ตรงนี้นะคะ อันนี้ชื่อหลาย ๆ คนอาจจะเป็น list 1เนาะ ก็คือเป็นชื่อคลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เข้าไปเมนูแก้ไขตรงนี้นะคะ แถบสีเขียว พอแก้ไขเสร็จ เราแค่มาขยายวันที่ให้เขาแสดงต่อจะเป็นกี่ปีก็ได้ อันนี้เราเข้ามาขยายได้นะคะ อันนี้จะเป็นการแจ้งทุกคนนะคะ ให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาขยายนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อนะคะ เรื่องการเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มเพื่อนอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เรากด บันทึกก่อนนะคะ โอเค เรื่องการเมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเมนูการเพิ่มเพื่อน เครื่องมือสำหรับเพิ่มเพื่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ยกตัวอย่างถ้าเรากดสร้างลิงก์นะคะ มันก็จะให้เราคัดลอกลิงก์นะคะ เราสร้าง QR code เขาก็จะกดเนี่ยค่ะ ดาวน์โหลด QR code ได้ หรือจะคัดลอก QR code ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เราสามารถที่จะ มาสร้างมาเล่นได้นะคะ ทีนี้ จะบอกแบบนี้นะคะสำหรับน้องๆที่ใช้โทรศัพท์เนาะเวลาที่เราเข้ามาเมนูเพิ่มเพื่อนนะคะ ปุ่มเพิ่มเพื่อนในโทรศัพท์ ในกรณีที่เราต้องการให้เพื่อนใน LINE เราเนี่ยเขารู้จัก Line OA เราในโทรศัพท์นะ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันจะลิงก์ไป ยังไลน์ชื่อเพื่อนเราเราก็ไปกดเลือกได้ ไปดูคลิปวิธีการใช้งานแบบโทรศัพท์นะคะ อันนั้นเราจะเห็นภาพได้ชัด อันนี้ก็คือจะแจ้งความแตกต่างนิดนึงว่ามันจะมีความแตกต่างตรงนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่มี Line Premium นะคะ ใครที่ได้จด Line Premium แล้ว เราก็สามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ย add ชื่อ Line Premium เราได้เลยนะคะ เพราะโดยปกติถ้าเราเป็นเวอร์ชั่นที่เราไม่ได้ซื้อเป็นเวอร์ชันธรรมดา มันจะถูก gen โดยระบบของทาง Line OA มันจะเป็นตัวอักษรผสมตัวหนังสือ มันก็จะยากในการที่จะบอกคนอื่นว่าเนี่ยฉันมี Line OA อันนี้นะ เขาก็เลยลักษณะที่ให้ add เป็นลิงก์จะง่ายกว่า แต่สำหรับใครที่มี Line เป็น Line Premium นะคะยกตัวอย่างของครูมิ้มไมล์เนี่ย ครูก็จะบอกว่าอ๋อ at sign นะ ก็คือใส่ตัว at sign เนาะ แล้วก็ KRU แล้วก็ mim MIM แล้วก็ MIND เนี่ยก็บอกเขาไปได้ หรือเราเอาไปแปะป้ายโปสเตอร์ เขาก็จะสามารถที่จะพิมพ์ตามนั้น แล้วก็เขาเรียกว่า add เพื่อน Line OA เราเข้ามาได้เลยนะคะ นี่คือจุดที่แตกต่างที่อยากจะอธิบายให้ทราบนะคะ ส่วนนะคะ อันนี้นะคะก็จะไปหน้าหลักแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น ไปตรงถ้าเป็นข้อมูลเชิงลึกก็เป็นพวกการวิเคราะห์เนาะสิ่งที่เราจะใช้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัว Line Woom นะคะ Line Woom คืออะไร Line Woom เนี่ยคือเขาเรียกว่าลักษณะเหมือนโพสต์การโพสต์ Facebook การโพสต์ไทม์ไลน์ค่ะ เราสามารถที่จะมาโพสต์ได้นะคะ เวลาที่เราโพสต์เนี่ยมันก็มีประโยชน์นะ ยกตัวอย่างเวลาที่ลูกค้าตอนที่เขาจะ add เราเข้ามาค่ะ เขาเห็นหน้าตาเราแล้วล่ะ แล้วเขาก็จะเห็นพวกโพสต์ต่างๆ แบบนี้เขาอาจจะกดเข้าไปดูก่อนก็ได้ ไปดูผลงาน ไปดูสินค้าเรานะคะ เราสามารถที่จะมาโพสต์ได้ การโพสต์ก็ไม่ยากค่ะ เหมือนปกติเลย เข้าไปตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะทางด้านขวามือค่ะ แล้วเราก็กดใส่ข้อความหรือจะเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ เนี่ยเขาก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ไป ด้านล่างจะมีคำว่าโพสต์ตอนนี้หรือว่าตั้งเวลาก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือความสามารถนะคะของทาง Line OA ก็คือเราสามารถที่จะตั้งเวลาได้ด้วย นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Line Woom นะคะ Line Woom นะ แล้วก็คือตัวแชทก็คือแชทตามปกติได้เลยนะคะ ก็จะเป็นข้อความของลูกค้าที่เด้งเข้ามานะคะโปรไฟล์ก็คือโปรไฟล์ที่คุณมิมายเนี่ยเซตไว้ให้ทุกคนแล้วเรียบร้อยนะคะ เมนูต่อไปนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัว My Shop นะคะ ตัว My Shop นะคะ ทีนี้ตัว My Shop นะคะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะ เวลาที่เราเปิดจากคอมพิวเตอร์ เราสามารถกดที่เมนูนี้ได้เลยนะคะ My Shop พอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ทีนี้วิธีการจัดการสินค้าไม่ได้ยากเลยนะคะ เราจะเห็นเมนูทางด้านซ้ายมือ ภาพรวมการติดตามคำสั่งนะคะ การติดตามคำสั่งอันนี้ก็คือในกรณีที่เรามีออเดอร์เข้ามา งั้นเดี๋ยวเราจะไปทีละเมนูกันเลยนะคะ ภาพรวมก็คือปกติเอาเมนูที่เราใช้นะ ติดตามคำสั่งค่ะ ในกรณีที่เรามีคำสั่งจะมีรายการแจ้งปุ๊บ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 ว่าลูกค้าโอนมาแล้วนะ ไปตรวจสอบการชำระเงินเตรียมจัดส่งนะ เขาจะแสดงตรงนี้ทั้งหมดเลย เราต้องเข้ามาตรวจเช็คนะคะ แต่ในกรณีที่เราไม่ได้เข้าบนเว็บไซต์ ใน Line ปกติอะค่ะ ในแอป Line ในมือถืออะเขาจะแจ้งเตือนอยู่แล้วว่าเรามีออเดอร์เข้ามา เพราะหลังจากที่เราสมัคร Line My Shop เสร็จแล้วค่ะ มันจะถูกลิงก์เข้าหากันเขาก็จะแจ้งเตือนว่ามีออเดอร์เข้ามาแล้วนะ เราเข้ามาจัดการออเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ การโอนเงินผ่านธนาคาร เราสามารถเข้าไปเช็คหมายเลขธนาคารนะคะ พอดีมีตรงนี้เนาะ เข้าไปดูได้นะคะ สิ่งที่ให้ครูมิมายเซตเอาไว้ก็คือจะเป็นการตั้งค่าร้านค้าค่ะ ข้อมูลทั่วไป อันนี้ก็คือชื่อที่อยู่เนาะที่ครูมิมายขอไว้นะคะ แล้วก็ตั้งค่าการชำระเงิน อันนี้เราเข้ามาตรวจสอบได้นะ เอ๊ะครูมิมายใส่เลขที่บัญชี <laughs> ให้เราถูกหรือเปล่านะ แต่ก็จริงๆก็แคปให้ตรวจสอบอยู่แล้วเนาะเราสามารถเข้ามาตรงนี้ได้อีก อันนี้จะขออนุญาตไม่เปิดนะคะ เพราะมันจะเห็นเลขที่บัญชีเนาะ แล้วก็ตั้งค่าการจัดส่งตรงนี้นะคะ ก็คือตรงตัวเลยนะว่าเราส่งอะไรอะไรยังไงนะคะ ตั้งค่าการแจ้งเตือนเข้ามาดูได้นะคะ ไปต่อนะคะ ติดตามคำสั่งซื้อแล้วเนาะเมื่อกี้นะคะ ว่าถ้าเรามีออเดอร์มันจะมาหน้านี้นะคะ ทีนี้เมนูหลักๆนะคะ ก็คือการจัดการ สินค้าค่ะ เข้าไปที่รายการสินค้านะคะ เราจะมีรายการสินค้าที่ลงไว้ให้นะคะ แต่ละแพ็กเกจก็คือตามนั้นนะ ทีนี้มันจะมีด้านบนคำว่าแชร์ลิงก์ค่ะ ตัวแชร์ลิงก์ตัวนี้ยกตัวอย่างเรากดไปปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นเลยว่าให้เราคัดลอกลิงก์หรือว่าเราต้องการส่งไปที่ LINE สมมุติว่าเรากดคัดลอกลิงก์คือปกติเราจะใช้คัดลอกลิงก์เรากดคัดลอกไปแล้วเราก็ส่งให้ลูกค้ากรอกได้ หรือเราจะเอาลิงก์นี้นะคะ ไปโปรโมทหน้าร้านเราในโซเชียลอื่นๆก็ได้ นี่คือลิงก์ร้านค้านะคะ แยกกันนะตรงจุดนี้นะคะ อันนี้คือหน้าร้านเรา กดลิงก์ตัวนี้นะคะ คือลิงก์ร้านค้า เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะคะ หลังจากที่คุณวิมายเนี่ยคัดลอกลิงก์แล้ว เดี๋ยวจะไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ใส่ลิงก์ตัวนี้เข้าไป ทุกคนนะคะจะเห็นว่าอันนี้เขาเป็นลิงก์ร้านค้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาลิงก์ตัว สินค้าก็จะต้องเป็นคลิกเข้าไปที่สินค้าแยกกันนะคะ ยกตัวอย่างเราต้องการที่สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยต้องการซื้อมาร์กหน้าตัวนี้ แล้วคุณวิมายก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปกดตรงนี้เลยแชร์ ก็จะเป็นคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอเราส่งไปให้ลูกค้าปุ๊บนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าสินค้าอันนี้เลย ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะ เราก็ลองดูว่าลูกค้าคือเขามาประมาณไหน บางคนเขาอาจจะ ยังไม่ได้เข้าไปในหน้าร้านเรา เพราะสมมุติว่าหน้าร้านเรามีเยอะ แล้วเขาแจ้งความประสงค์เลยว่า เนี่ยฉันต้องการสินค้าอันนี้นะ เราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าเหมือนช่วยดูแลลูกค้าค่ะ ส่งลิงก์เฉพาะกิจอะเฉพาะสินค้านั้นไปให้ลูกค้ากรอกก็ได้เลยนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเมื่อกี้นะคะ คือลิงก์เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเพิ่มสินค้าค่ะ วิธีการเพิ่มสินค้าไม่ยากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะไม่ซับซ้อนด้วย เข้าไปที่การสร้างรายการสินค้าได้เลยค่ะ เราเข้าไปอัปโหลดรูปภาพนะคะยกตัวอย่างสมมุติ เราใส่หลังจากใส่รูปภาพเข้าไปเสร็จแล้ว เขาก็จะให้เราระบุนะคะ ชื่อสินค้า ถ้ามันเกินมันจะเป็นแบบสีแดงนะ 2 เนี่ยค่ะ ถึง 100 ตัวอักษรนะคะ หมวดหมู่อันนี้จะง่าย มันไม่ซับซ้อนค่ะ เราสามารถที่จะระบุชื่อแบรนด์ได้เลยนะคะ เราก็ใส่ข้อความไป นะคะ เสร็จแล้วถ้าต้องการเพิ่มรูปก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลย นี่ค่ะ เพิ่มรูป เราก็คลิกเข้าไปได้ จะเพิ่มวิดีโอก็ได้นะคะ จะทำให้ตัวหนังสือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวหนาก็ได้ ตัวเอียงมามีบรรทัดก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เข้าไปเล่นกันได้เลยนะคะ ไม่ยาก รหัสสินค้า บอกแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ที่ครูมิมายเนี่ยลงสินค้าให้สินค้าตัวแรกที่เราส่งมาให้ครูมิมายลงเนี่ยครูจะใช้เป็น 00001 ค่ะ ก็คือเอาไว้ให้ 5 รหัส ทีนี้สำหรับแพ็กเกจแรกบางแพ็กเกจเนาะไม่ว่าจะเป็น 5 หรือ 10 เราก็สามารถต่อได้ยกตัวอย่างถ้าเป็นตัวแพ็กเกจที่เป็น 5 สมมติครูมิมายเนี่ยลงไว้ให้ 5 เราก็สามารถที่จะ run ต่อเป็น 0006 ก็ได้นะคะ หรือเราจะ run เอง run ใหม่ก็ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ fix แต่เขาจะต้องใส่อะไรก็ตามที่ขึ้นเป็นดอกจันสีแดงแบบนี้นะคะ เป็นข้อมูลในส่วนสำคัญที่เราจะต้องใส่นะ เราไม่ใส่เขาก็จะไม่ให้บันทึกนะคะ ตรงนี้นะคะ จำนวนสินค้าก็คือคลังปกติอ่ะก็คือคุณมิไมค์ก็จะใส่ไว้ให้ประมาณ 100 เราคอยมาดูมาอัปเดตได้นะคะ สมมติว่ามันขายไปจะหมดแล้วก็มาคีย์อัปเดต เพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าเราไม่ใส่ก็ผ่านนะ จริงๆ ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ลองไปลองดูถ้าเขาอัปเดตโปรแกรมแล้วถ้าไม่ใส่แล้วมันไม่ผ่านก็เข้ามาใส่นะคะ ตรงราคาสินค้า ถ้าในกรณีที่เรามีส่วนลดนะคะ เราก็ใส่เป็นราคาเต็มแล้วก็ไปใส่ส่วนลดยกตัวอย่าง สินค้าเราราคา 100 บาท เราให้ส่วนลด 20 บาท เราต้องไปเปิดตรงนี้ก่อนนะคะ ไปเปิด เราก็จะบอกว่าส่วนลดนะคะ 20 บาทปุ๊บ เสร็จแล้วเราเห็นด้านล่างไหมคะ ด้านล่างนี้จะเป็น 80เขาจะขีดค่าให้เราเป็น 1 จากราคา 100 เนาะ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ยากอะไรนะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วิธีการจัดการออเดอร์นะคะ อันนี้ก็คือยกเลิกไปก่อนเนาะ แล้วก็วิธีการจัดการออเดอร์นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ในกรณีที่เรามีออเดอร์มาแล้วเรียบร้อย เราสามารถที่จะตรวจสอบสลิปนะคะ แล้วก็พิมพ์ใบปะหน้าในระบบจะแจ้งเลยนะ ตรงติดตามคำสั่งซื้อนะคะ เขาจะให้เราแบบมีพิมพ์ใบปะหน้า เราสามารถที่จะพิมพ์ใบปะหน้า แล้วก็แปะไว้ที่กล่อง แล้วก็ไปส่งตามขนส่งปกติของเราได้เลยนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ระบบMy Shop การจัดการสินค้าของเขาอ่ะไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้ผูกกับระบบ 100% นะคะ มันจะเป็นกึ่งระบบกึ่งคนทำ เพราะฉะนั้นเหมือนเขาจะเปิดให้เรา open แบบง่ายๆอะค่ะ ให้เราทำแบบง่ายๆเลย มีออเดอร์เข้ามา เราตรวจสอบสลิป ตรวจสอบสลิปเสร็จปุ๊บ เราก็เตรียมออเดอร์นั้นนะคะ จะส่งให้กับทางลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้วิธีการใช้ Line OA แล้วก็ My Shop ฉบับแบบบนคอมพิวเตอร์นะคะ ใครที่แบบว่ามีคำถามก็สามารถทัก เข้ามาสอบถามได้นะคะ เมนูที่บอกทั้งหมดก็คือจะเป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณมิ้มไมล์เนี่ยเซตไว้ให้นะคะ ถ้าเป็นเมนูอื่นๆก็ลองเข้าไปเล่น ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นเมนูภาษาไทยเนาะเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ